ก็สวัสดีครับ สืบเนื่องจากโปรเจกต์โรงกลึงในฝันนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาทำการนะครับผ่าปูนเก่านะครับ เพื่อที่จะฝังเข็มนะครับ ผมก็จะผ่าในลักษณะตัว L นะครับผมความกว้างของตัวช่องครับก็อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับผมอ่ะลักษณะการผ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะได้รูปทรงเป็นตัว L แบบนี้เลย ต่อมานะครับผมก็จะมาทำการแยกนะครับ ก็จะเอ่อแยกปูนเก่าออกนะครับ ผมก็จะเอ่อแยกตามรอยที่ผมผ่าเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ผมผ่าเนี่ยก็คือแบบเราต้องผ่าก่อนเพื่อที่จะแยกนะครับ มันจะได้ไม่มีการชำรุดเสียหายนะครับผม ถ้าเราไปแยกปุ๊บเนี่ยครับพื้นมันก็จะสะเทือนไปหมดเลยนะครับผมอ่ะเราก็จะไล่แยกไปเลยนะครับผม ลักษณะการแยกนะครับก็จะเป็นรูปทรงตัว L นะครับผิวนะครับก็จะค่อนข้างที่เป็นหนานิดนึงนะครับ
ตัวพื้น
ก็จะหนาอยู่ประมาณ สิบ เซนเลยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะขุดนะครับ แล้วก็จะเทให้หนากว่าเดิมนะครับผมในแต่ละจุดนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราทำการแยกหมดแล้วก็เก็บหินหมดแล้วก็จะมาทำการเอ่อแยกเพื่อเปิดหน้ารูนะครับ เพราะว่าปูนของผมเนี่ยครับมันมีเป็นบ้านเก่าพื้นบ้านเก่าอีกหนึ่งชั้นครับ มันก็จะค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับ ในส่วนของหลุมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า หลุมนะครับผมแล้วก็จะกดเข็มทั้งหมด แปด ต้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลุมตรงกลางนะครับอ่ะในส่วนของจุดที่จะวางเครื่องนะครับ ก็จะเอ่อขุดลึกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะให้กว้างครับ เพราะว่าผมจะกดเข็มจุงจุดเนี้ยประมาณ สอง ต้นนะจุดไหนที่เราน้ำหนักมากๆนะครับ
จุด
ผมก็จะทำการขุดให้มันลึกนะครับผมอ่ะลักษณะการขุดก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเริ่มการขุดเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการหยอดน้ำไปที่หลุมนะครับ ผมแล้วก็จะขุดไปเลยนะครับ ในส่วนความลึกของหลุมนะครับ ก็จะประมาณเมตรหกสิบถึงเมตรแปดสิบเลยนะครับ ผมนี่ก็จะขุดอยู่ประมาณ แปด หลุมนะครับ ผมอ่าลักษณะการวาง layout ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของงานนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้กดเข็มโดยตรงนะครับ ผมก็จะใช้โดยการเทปูนลงไปเป็นเข็มนะครับ ผมผมก็จะใช้ปูนแดงเนี่ยแหละครับ ในการเอ่อเทปูนนะครับ ผมก็จะผสมนะครับอัตราส่วนนะครับ ตามที่เราต้องการเลยอันนี้พอเราคลุกเคล้าอะไรเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่หินลงไปนะครับ ผม ในส่วนของหินก็จะเป็นหินหยาบเนี่ยแหละครับ ผมก็จะใช้ในการเทหลุมนะครับ หรือว่าเทก้นหลุมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้ได้เลยนะครับอ่าพอเราทำการผสมอะไรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปักเหล็กลงไปแบบนี้ครับ ในส่วนเหล็กก็จะใส่ไปตรงกลางลักษณะแบบนี้เลยจะใส่ไปหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะไล่เทปูนลงไปเลยนะครับ อ่าในส่วนความลึกนะครับ ก็อยู่ประมาณเมตรหกสิบถึงเมตรแปดสิบนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็จะไล่เทในทุกๆหลุมเลยนะครับ ที่เราต้องการเลย ผมก็จะเทไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมาเทพื้นอีกหนึ่งครั้งก็จะเว้นระยะไว้นะครับผมอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นตำแหน่งวางเครื่องก็จะใหญ่หน่อยนะครับผมอ่ะลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะใช้ขวดลิโพนะครับ มาฝังไว้แบบนี้นะครับ ลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องทิ้งไว้ครับ ให้ปูนมาเซตตัวอีกครั้งแล้วก็จะมาทำการใส่เหล็กนะครับ หลังจากที่ปูนแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่เหล็กนะครับผม ในส่วนของการใส่เหล็กนะครับ ผมก็จะใช้สว่านโรตารี่เนี่ยครับผมทำการเอ่อเจาะรูลงไปนะครับ เพื่อที่จะเสียบเหล็กลงไปครับ ก็จะไล่เจาะทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่าลักษณะการใส่ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จะใส่เออเหล็กนะครับ เป็นรูปทรงตัว L เลยนะครับ ผมก็จะสานถักไปถักมานะครับ อ่าในเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กสามหุ่นนะครับผมอ่าลักษณะการเอ่อวางเหล็กของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อมาก็จะทำการผสมปูนนะครับ เพื่อที่จะเทนะครับ ก็จะเทในอัตราส่วนตามที่เราต้องการเลยนะครับผม ในส่วนของความหนาของปูนนะครับ ผมก็จะหนาอยู่ประมาณ สิบสอง เซนนะครับผมจากที่วัดได้นะครับผม อันนี้ก็จะไล่เทแล้วก็ไล่ปาดไปเรื่อยๆครับ ก็จะไล่ปาดในตำแหน่งเดิมเลยนะครับผมอ่า นี่ก็จะเป็นในส่วนที่จะหนาหน่อยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้ผมจะใช้วางเครื่องนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าพอเราเทเสร็จแล้วนะครับ ปูนก็จะต้องทิ้งปูนไว้สักพักครับผม อันนี้พอปูนก็เริ่มเริ่มแข็งแล้วก็จะมาทำการเอ่อปาดนิดหน่อยครับผมก็จะเป็นการปาดรอบที่หนึ่งนะครับผมก็จะไล่ในส่วนของน้ำปูนนะครับ ก็จะใส่ปูนเขียวนะครับโรยไปหน่อยครับผมเพื่อให้เอ่อตัวชิ้นงานนะครับ สวยนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่แบบว่าไม่เลอะเทอะอะไรเขาเรียกขัดมันอะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> อ่าลักษณะงานที่ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะสวยงามอันนี้ก็จะเป็นการขัดในรอบที่สองแล้วนะครับผมพี่ผมเขาก็จะค่อยๆไล่นะครับผมอ่าลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามต่อนะครับว่าโปรเจกต์โรงกลึงในฝันผมจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ